เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Harley Quinn นะครับบริษัทกิจกรรมนี้ซึ่งเมื่อคุณต้องการเหมาตู้เนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับแต่ผมจะบอกเฉยๆนะครับว่าสุ่มเหมาตู้เนี่ยทั้งหมดใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับฉะนั้นถ้าใครจะมาดูผมสุ่มเนี่ยก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับก็ต้องขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมเพิ่ง เป็นโควิดวันที่สองนะฉะนั้นเสียงอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับเสียงไม่ไหวเลย ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอ้ยถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับแล้วต้องการที่จะทำกิจกรรมนะครับก็กดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมโดยรูปแบบของกิจกรรมนั้นก็จะไม่ยากเลยนะครับโดยวิธีการทำกิจกรรมเนี่ยก็แค่ง่ายๆเลยนะครับแค่กดไปที่รูปภาพตรงอะไรเอ่ยนะครับกดไปเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าเก้าคูปองนะครับคุณก็กดยืนยันไปนะครับแค่นี้เองนะคุณจะผ่านขั้นที่หนึ่งนะครับโดยขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่หกเนี่ยก็จะมีการสุ่มดังนี้เลยนะขั้นที่หนึ่งนะครับต้องใช้ทั้งหมดเก้าคูปองขั้นที่สองต้องใช้ทั้งหมดสิบเก้าบวกยี่สิบเก้าบวกสามสิบเก้าขั้นที่ขั้นที่สาม ยี่สิบเก้าบวกสี่สิบเก้าบวกเจ็ดสิบเก้าจนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นที่หกนะครับแล้วเขาก็จะมีบอกนะครับว่าสุ่ม ขั้นที่สองหรือขั้นที่สามเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองบ้างเห็นไหมมีหมดเลยนะครับขั้นที่ห้าขั้นที่หกนะครับโดยวันนี้ผมก็จะมาบวกให้ทุกคนแล้วกันนะครับว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะจะได้เตรียมคูปองกันถูกเนาะโอเคครับแล้วก็สมมติคุณผ่านขั้นแรกเนี่ยคุณจะได้ skin Harley Quinn อีโมจิไม่ใช่ skin อีโมจิ Harley Quinn ท้าทายนะครับแล้วก็ขั้นที่สองอีโมจิ Harley Quinn สับสนนะครับขั้นที่สามอีโมจิ Harley Quinn เยาะเย้ยนะครับขั้นที่สี่นะครับท่าเต้น Harley Quinn นะครับส่วนขั้นที่ห้าจะเป็นส่วนประกอบ skin Harley Quinn Winter นะฮะส่วนขั้นที่หกเนี่ยจะเป็น skin ของคาเฟนี่ Harley Quinn นั่นเองนะครับผมโอเค <coughs> อ่าโดยสมมติคุณผมมาสรุปแล้วกันนะสมมติคุณต้องการอ่าอีโมจิ Harley Quinn ท้าทายนะครับคุณต้องใช้ทั้งหมดเก้าคูปองนะครับขั้นที่ขั้นที่หนึ่งนะต่อไปครับขั้นที่สองนะครับถ้าคุณต้องการขั้นที่สอง skin อีโมจิ ไม่ใช่ skin ขั้นที่สองอีโมจิ Harley Quinn สับสนนะครับต้องใช้ทั้งหมดเก้าสิบหกคูปองนะครับต่อไปนะครับถ้าคุณต้องการผ่านขั้นขั้นที่สามนะครับคุณต้องใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามคูปองนะครับขั้นที่สี่นะครับต้องใช้ทั้งหมดหกร้อยสามสิบเก้าคูปองนะครับขั้นที่ห้านะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คูปองนะครับส่วนขั้นที่หกต้องใช้ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด คูปองนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับบางคนอาจจะโชคดีได้น้อยกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับแต่สมมติคุณเหมาตู้เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด คูปองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะโอเคหวังว่าทุกคนจะได้อะไรกันกลับไปนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษเขาจะบอกอย่างนี้เลยครับแต่ว่ากิจกรรมนี้ก็คือบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือมันดีนะมันบอกมันบอกหมดนะครับว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยใช้กี่คูปองกันบ้างนะครับจะได้เตรียมคูปองกันถูกเนาะโอเคหวังว่าทุกคนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันเดี๋ยวดูก่อนสมมติผมสุ่มเก้าคูปองผมจะได้อะไรปะ ท้าทายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เอาดีกว่า โอเคสมมติคุณสามารถปิดไปได้เลยนะครับวันนี้ผมจะทำอะไรที่มัน ไร้สาระก็คือเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเล่นโหมดฟุตบอลดีกว่าไหมฟุตบอลหนึ่งนาทีเอง นะครับมา คอจะแตกหรือเปล่าเล่นโหมดฟุตบอล เล่นโหมดฟุตบอลแล้วคอจะแตกหรือเปล่า ผมก็จะแอมบ่อยบ่อยหน่อยนะครับพอดีว่า เป็นโควิดอะเนาะ ไม่ค่อยสบายเลยนะ โหมดฟุตบอลนี่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง สองนาที เออมันก็จะไม่พอแปดนาทีดีๆใช่ปะก็ต้องเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งอีกสักเกมครับ ฟุตบอลฟีเวอร์ มันเอาไม่กดอะเฮ้ย เออไม่กดก็คือไม่กดอีกเวนี่ลีลาเก่งเหลือเกินนะ เราจะได้หมดหนึ่งหนึ่งดี ได้หมดนะครับ ก็คือเล่นให้มันครบแปดนาทีนะ ฟุตบอลฟีเวอร์อัปเกรด ลีลาเนาะไม่กดสักที กดแม่ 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 ใครอะไรตาจอสัน กดแม่ อืมมึงเป็นโรคอะไรชอบกดนาทีสุดท้ายเหรอมึงได้มึงกระ มึงกระตุกหนวดเสือกูละบอกไว้ก่อน เอาแม่งโหดๆเลยนี่จัดหนัก ไอ้นี่มันต้องโดนกู กระตุกหนวดเสือซะแล้ว skin ไหนดี skin นี้นะ skin นี้ก็แพง กระตุกหนวดเสือเหรอหืม ไม่มีเอฟเฟกต์ลานะ เอารอไป let's go หมอเลยหมอ หมออุ้ยแก๊กโอ้โห skill เขาเป็น skill หมู่หมดเลยอะชนะไงวะเนี่ย <coughs> ทั้งดูดทั้งขังสารพัดสารเพ ส่วนเรานี่กองหน้าเยอะอยู่นะ มูลาดนี่กองหน้าได้เลย มา ปึ๊บ ไปเพื่อนนี่ทะลุช่องแทงทะลุช่องไป มันเคลียร์บอลออกมาแน่นอนครับ เฮ้ยฟิกเหรอ โหโดนดูดอีก โอเคมาต่อยมาพอดี โอเคโดนดันเพื่อนได้ประตูละ โอเมน โอเมน มาครับได้ประตูแน่นอนจังหวะนี้ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ทะลุกำแพงเหรอวะ โอ้โห ปั๊บนี่เอาเฮ้ยโดนเคลียร์ เอา เฮ้ย มันไม่ทะลุกำแพงเหรอวะ skill กูว่าจะโกงไอ้เวรนี่ มามามา มา โอเมน เฮ้ย เฮ้ย มันดูแล้ว จังหวะนะครับหนึ่งสองหลุดครับ แทงทะลุช่องไป กูสวยมึงแล้วแหละ กูตั้งใจ ปั่นด้วยก่อน เฮ้ยลูกเดียวชนะเลยนะมาละเคลียร์มาแล้วครับ แทงไปก่อน เตะไปข้างหน้าก่อน มันดูละ บอลอยู่นู่นครับบอลอยู่นู่น ห้าวิ flicker มาครับมันเล่นหน้าประตู เล่นหน้าประตูเหรอ ข้างบนครับ ยังไงจ๊ะพ่อหนุ่ม ทะลุแล้วประเด็นคือ นี่ไง step back นี่โคตรงงเอาอีก โอ้โหร้านกูเฉยเวน นี่ไง step back step back ตึงๆไป <coughs> เฮ้ย เสียบสไลด์ เฮ้ย ยา โอ้เตะครับตัวเองอีก แค่นี้หนักเลย หนักจัด เพื่อนไปดูช่อง ผมต่อย เฮ้ย เฮ้ย flicker โอ้โห โดนเลยกู ด้านกลางเสียบอลโอ้โหสามหนึ่งละโอ้ยห้าสิบสี่นาทีแล้วเพื่อนแทงมา โอ้มันมันนิ่งไปแล้ว ยิง มา skill skill หนึ่งคือโกงจัด โมลานะครับสองสามแล้วตามมาแล้วเหลือกี่ทีวะเนี่ย เกือบสามสิบวิ โอ้มันมัน เอ เอฟ เค เวน เฮ้ย รอเลยอะ ไปไปเลย เอาเฮ้ยเตะไม่ไป เคลียร์มา รอแทงทะลุช่อง แทงทะลุช่องมา เฮ้ยสวยเออ ดิโปเอาเรื่องจัด กดตีก่อนเตะเตะได้สวย แทงมา แทงมาดิ หวงบอลน่ะโอ้โหเอ้ยหวงบอลทำไมวะโอ้โหกูโดนหุบอีกหนักเลยนี่ แทงมา โอ้โห กูโดนเยอะจังสารพัดสารเพ มาเคลียร์มาเร็ว เฮ้ยโดนเตะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอ้ยโดนเตะไอ้เหี้ย skill เยอะ โอ้โหแพ้แล้วเนี่ยไม่นะมาโดนทีนี้ โอเมน เฮ้ยไอเวน เอ เอฟ เค โอ้ยจบ มึงไม่เล่นมึงก็ออกไปโอเมนไอเวนมึงจะเข้ามาเล่นแต่ที่แรกทำไมแม่งเอ้ย โอ้โหกูรายงานมึงได้ไหมเนี่ยมึง เอ เอฟ เค เนี่ย รายงานมาได้ไหม แม่ง <laughs> เล่นหมดนี่หัวร้อนได้ไงวะ แม่งเอ้ย